มาครับช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแข็งตึงๆ โอ้โห โอ้ โอเค นี่ ยกสามสยองขวัญ ไปเลย ไล่ตึงๆ เฮ้ยอย่า อยากได้ตัวนั้นนะโน
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับอยู่กับผมอีกครั้งนะครับได้นะครับครับวันนี้อยู่กับการรี skin ใหม่ของ Lorion นะครับ Lord Ebony กับ Lord Ivory นะครับมี 2 สีเลยนะครับแพ็คคู่เนี่ยอยู่ในราคา 448 คูปองนะครับก็ใครอยากได้ 2 สีก็ซื้อแพ็คนี้จะลดราคาถูกกว่านะครับนี่จาก 1,120 ลดมาค่อนข้างเยอะเลยนะกดซื้อไปเลย 2 สีนะครับกดเปิดปุ๊บ นี่ Ivory ก็จะเป็นเหมือนแบบสีงาเนาะขาวๆเหลืองๆหน่อย ขอดูกันอันไหนสวยกว่าอันนี้มันดูขาวๆไหมแบบเจิดๆไปหน่อยไหม อันนี้คือ Ebony นะครับ จริงมันก็ดูคล้ายๆกันปะ มันก็ดูคมเข้มกว่านี้นึงก็ยังดูไม่ค่อยชั่วเท่าไหร่นะ <laughs> ตอนแรกดอยนึกว่าหน้าแดงๆดูว่าตัวร้ายกว่านี้ เราขอเอาร่างสีดำแล้วกันนะครับโอเคป่ะอย่าไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะมา สู่การรีวิวกันต่อนะสำหรับ Lord Ebony เนี่ยนี่ ไม่อีบานี่นะตอนแรกอ่านอีบานี่ต้องไป Google มาเลยนะ เจอการีกาลีกาฟี่กับแกร็กคุง ต้องไปเดินบังกันไหมนะแกร็กคุงมันจะฮุก ยิบป่ามา ขอไปเดินไปเช็คกันนะเดี๋ยวแกร็กคุงแล้วสเต็ป พื้นบ้าน เดินมาฮุกหนึ่งที เขามาวะเนี่ยเขาจะฮุก จัดการเขาหน่อยสิ เดินช็อตๆไปแบบเบาๆ โอเค ท่านนี่ตกใจแล้วก็โดน นะครับโดดนวด ได้มา2ฟิก ขอละคุมละคุมละคุมละ เพื่อนเอากลางไปแล้วนะอย่างนี้มัน หลบในพุ่ม อุ้ย เพื่อนไม่นึกว่าเพื่อนจะยิงต่อเมื่อกี้ แลกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนได้เพื่อนได้นึกว่าเพื่อนเห็นเพื่อนสไลด์ยิงไงก็เลยเอาได้นะเอาได้ยิงพร้อมกันเมื่อกี้น่าจะตายพอดีเมื่อกี้ดอยนึกว่าดอยจะยืนได้สักฮิต2ฮิตแม่งยิงโคตรแรงเลยมันยิง2ยิงนัดเดียวตายแล้วเมื่อกี้ไม่แน่ใจ อาจจะคลิกอาจจะคลิกคิดว่าอาจจะคลิก ตายไวไปนิดนึง
Let the people see how this world truly is.
โอ้โห เนี่ยวะจุกสวย
It whispers to me.
An enemy has been defeated.
It's delightful.
An ally has been defeated.
แปลกๆน่าตีได้นะมึงก่อน กลับไปโซนกัน เดี๋ยวเพื่อนเหงา
I love this.
โอ้โหเขามุดอย่างนั้นเลย
The age of black magic.
<laughs> ยกกับโยกอ่ะ เขาก็เจ็บนะแต่ยาก
The old
ก็คือไอ้หมากรุก3ตัวก็คือลูกบอลนะครับแต่เวลาโยนเป็นหมากรุกตัวเดียวเดินหมากรุกบนกระดาน ฟาร์มกัน เสีย wave มากๆอาจจะจนเอานะฮะ
Idiot believers in Vader. Can't you tell they're all hypocrites?
เฮ้ยได้นะ
Can you feel it? This power can conquer the world.
ยก 2ไป ตึงๆโคเรนติไม่โดน สวยอยู่สวยอยู่ แต่ต้องเคลียร์กลางกัน ย้ำเสมอนะครับเคลียร์กลางเคลียร์กลาง เหมือนจะมีประเด็นอีกแล้ว เขาว้าวกันไป2คนปะ แกยังอยู่
Let the people see how this world truly is.
โอ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ยเขาฟิกเหรอ ใช่ปะวะ เมื่อ <laughs> กี้เราตาฝาดนะว่ากระสุนมันโยก บอลเนี่ยถ้าคนไม่ชินอย่ากดรัว3ทีนะครับ
I will make darkness.
เวลากดรัว3ทีแล้วมันจะ damage โดน drop ไปครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดอยากให้มันท่าหนึ่งมันแรงสุดให้กด1ทุกๆ1วินะครับจะดีสุด อันนี้แบบว่าเป็น trick จะดีสุดนะแต่ว่าถ้าเกิดรีบๆ burst เอา damage ไม่แรงมากอะกด1รัวๆได้แต่ว่าถ้าจะให้ดอยแนะนำก็คือแบบค่อยๆค่อยๆ1จะแรงสุด
I have you in the palm
แต่ว่า patch นี้มันดูเป็นไง ดูเป็นรอยออน support ป่ะ
The age of black magic.
An enemy has been defeated.
ยกโดนอยู่
An ally has been defeated.
โดดเข้ามาเลย สวยสวย โอ้โห จะตาย ท่าสองไม่มีว่ะ มาครับช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแข็งตึงๆ สวย ไงวะ แข็งตึงๆ เป็นเหตุผลเดียวที่หยิบพลังแฝงแข็งมาเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้แข็งคุ้มนะสำหรับไอตัว ลอยอน อันตินึกไม่ออกใช้อยู่กับที่ได้นะใช้เกาะติดตัวแหละเดินตามมาง่ายดีไม่ต้องเล็งด้วย โอ้ชิบหาย ชิบหายแล้วโอ้ my god มันจะแตก จุ๊บจุ๊บ ไม่รอดอ่ะมันมาหน้าหลังเลยผมกดผิดเดี๋ยวนี้เขามาบิวนี้กัน mage ทุกคนกำลังคิดกัน mage ไกอา แต่มันก็จะดีรับ poke จากพวกแบบ ลิเลียคิกซี่กาลีอะไรเงี้ย มันก็จะโดน poke ง่ายโดนได้โดนแล้วพอได้เลือดคืนบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเลือดไว้นัวหน่อยอันนี้คือข้อดี ข้อเสียคือ damage drop ก็ต้องเลือกเอา ว่ามันแลกกันไหวไหมแต่มันก็พอได้สำหรับ meta นี้ ยกสองแต่ไม่มีเพื่อนเลย <laughs> อยากโดดเข้าไปนะแต่ไม่มี damage แน่ๆเลยว่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอเค
It's the mind-boggling, eye-popping.
ว้าว รอด แบบตึงๆ พลังบารมีการดูดเลือดและพลังแฝงโล่ ก็ทำให้เรารอดไปได้นะครับ เราจะฆ่าฟอร์เรนนะอยากฆ่าฟอร์เรนแบบบอลสูตร <laughs> โอ้โอ้ขอบคุณพลังแฝงโล่ช่วยชีวิต โอเค ไง หิวแต่รอด ไงอยู่ไกอาก็มีประโยชน์ขึ้นมาตอนนี้แหละตอนแรกไกอาก็ไม่มีประโยชน์หรอกแต่พอช็อตเมื่อกี้ที่ 1-3 นี่ไกอามีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลย ผมอยากไปจบด้วยไง ความฮาคือเราพูดลองพูดคำว่าบอลสูตรก่อนนี่นะพูดคำว่าบอลสูตรก่อนจะเล่น มันจะเท่ให้เราสามารถพูดว่าเราจะทำได้ จะทำออกมาได้จริงๆ
Your team has destroyed a
เราต้องทำบอลสูตรอีกรอบไป ปั๊บ คีบตัวไหนข้างบนนะ โดน carry ว่ะ <laughs> บอลสูตรแต่มองไม่เห็นเนาะไม่ได้เลื่อนไปดูว่าโดนไหมบอลสูตรล่ะ
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
นะครับไปครับได้เวลาโชว์ความ บอลสูตรโอ้ยเชี่ย ผมแทงป้อมนานไปหน่อย <laughs> โยนไอ้เหี้ยไม่มีแข่งอ่ะต้องรอแข่งก่อนวะถึงจะทำท่าเมื่อกี้ได้โดดเข้าไปแล้วกดแข่งให้เพื่อนซ้อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ ยกสามสยองขวัญ ไปเลย ไล่ตึงๆ เฮ้ยอย่า อยากได้ตัวนั้นนะโน โอ้โหผมอุตส่าห์ตึงๆ ถ้าใครคิดไม่ออกก็บอลแปะตัวก็ฟิกใส่นะสวยๆ บอลโยกไปที สวยๆฮะ 4 3 20เราไปกันหน้าบ้านกันแล้วเหรอ ไปฮะ ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย เม็ดเหรียญทอง 31% ตึงๆแต่รับ damage เยอะไปไหม <laughs> จะลาดยากไปหน่อยนะตัวมันแล้วมันเบาลงเยอะแต่ว่ามันแบบในเรื่องของการเดินไถเดินจ่าย damage มันก็ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เราก็จ่าย damage ให้เพื่อนเยอะนะถึงจะมีบางช็อตที่โดดไปโยนบ้างก็เถอะแต่แบบหลักๆก็คือค่อนข้างจ่าย damage ได้เยอะอยู่แต่มันไม่ได้โกงเหมือนแต่ก่อนถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ยเราว่ามี damage อาจจะมีแบบ40 เปอร์คือมันแรงกว่านี้เยอะมากเมื่อก่อนแต่ patch นี้ก็ทำให้มันแบบเล่นได้บ่อยขึ้นนอกจากการกระโดดไวขึ้นอะไรเงี้ยถ้าหนึ่งอ่ะต้องใช้ลีลานิดนึงอะไรเงี้ยเราว่ามันอยู่ที่ ulti ตัวมันจะเก่งไม่เก่งคือ ulti โดนบ่อยก็คือตัวมันก็ใช้ได้เลยแหละเพราะว่า CC มันก็ดีแล้วก็ค่อนข้างจะหลบยากนะมันแบบโยกไปโยกมาได้อย่างเงี้ย ulti มันอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นตัวมันเก่งๆแต่ว่ายังเป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Lorion นะครับ Lord Ebony นะครับกับ Lord Ivory นะฮะ ก็เป็น skin ที่เราว่าสวยดีนะราคาค่อนข้างถูกนะนี่ซื้อ 400 นะครับ 400 กับคูปองเนี่ยได้ 2 skin เลยนะ คุ้มมากๆนะครับก็ใครเป็น main Lorion ดอยว่าก็ซื้อเก็บไว้ได้นะได้ทั้ง2 skin นะครับ2สีเลยนะเดี๋ยวดอยเอาไปเล่นให้ดูนิดนึงแล้วกันดูสีขาวหน่อยเดี๋ยวคนดูว่าสีขาวยังไงพี่รีวิวหน่อยอ่ะเรารีวิวให้ดูเลยกันเนี่ยนี่เฮ้ยจริงสีขาวสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราชอบสีขาววะเอานี่ขอดูกันตีอ่ะสีขาวมากๆเฮ้ยดูสะอาดตาดิดูสะอาดตาดิ
Your sorrow is delight.
แต่ตารางสีตารางเดียวกันนะเราเล่นเกมเดียวกันตารางเดียวกันแต่ตัวดูขาวอ่ะ
Can you feel it? This power can conquer the
แต่ว่าขาวตรงหมากสวยกว่าดูเข้าดิมันดูเข้ากับเอฟเฟกต์นิดหน่อยสีดำมันดูแบบทะมึนทะมึนนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วกัน ครับก็สำหรับ Lorion ใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวนึงที่ดอยบอกแล้วมันเป็นตัวที่เก่งถ้าคนเล่นเก่ง คือมันเล่นได้นะเป็นตัวที่แบบกลางๆเลยดอยว่าแบบไม่โกงแล้วมันถอดจากคำว่าโกงไปเยอะถ้าใครอยากหา mage โกงๆดอยคงแนะนำลิเลียคิกซี่อยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครยังแบบเป็น main Lorion อยู่อยากหา mage แบบ support แบบ mage คอย set CC mage zone อะไรเงี้ย Lorion มันได้เปรียบเรื่องท่าหนึ่งเนี้ยใช้ปาบอลแบบเช็ค vision ได้นะครับได้เปรียบในเรื่องของ ulti ที่สามารถแบบ set stun ได้มีท่า2เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นจุดเด่นของ Lorion เนาะมันจะไม่ได้แบบว่าแบบเน้นแรงหรือเหมือนเมื่อก่อนนะครับ Lorion มันจะกลายเป็นแบบ mage zone mage support แทนนะครับแล้วก็ mage set CC อะไรมากกว่านะสำหรับ patch นี้นะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน